เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 46 คำในข้อใดใช้พยัญชนะสะกดตรงตามมาตราตัวสะกดทุกคำ มาตราตัวสะกด เราอาจจะเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วยกตัวอย่างเช่น แม่กก กด กบ กล กง กลม พวกนี้เนาะ มาตราตัวสะกดก็จะมีกอไก่ ดอเด็ก บอใบไม้ นอหนู งองู มอม้า แต่ว่าพยัญชนะสะกด ก็คือเป็นพยัญชนะของตัวสะกด ซึ่งต่างไปในแต่ละคำนะ เช่น งาน ตัวสะกดคือนอหนู พยัญชนะสะกดก็คือนอหนู การ ตัวสะกดรอเรือ พยัญชนะสะกดก็คือรอเรือ เพราะฉะนั้น ในคำหนึ่งคำเนี่ย มาตราสะกด มาตราตัวสะกด อาจจะเหมือนหรือว่าไม่เหมือนกับพยัญชนะสะกดก็ได้ โดยที่พยัญชนะสะกดน้องเห็นได้เลยจากคำ น้องก็สามารถตอบได้เลย แต่ว่ามาตราตัวสะกดน้องต้องอ่านถึงจะรู้ เช่น งาน ก็เป็นนอหนู มาตราตัวสะกดก็เป็นแม่กล ส่วนการ ก็เป็นนอหนู มาตราตัวสะกดก็เป็นแม่กลเหมือนกัน เขาถามว่าข้อใดใช้พยัญชนะสะกดตรงตามมาตราตัวสะกดทุกคำ มาดูข้อแรก โภชนะบำบัดคือการใช้อาหารและความรู้ด้านโภชนศาสตร์รักษาโรค เนี่ยน้องลองดูข้อนี้ การเนี่ย มาตราตัวสะกดคือแม่กล แต่ว่าพยัญชนะสะกดคือรอเรือ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ไม่ตรงกันแล้ว น้องก็ตัดทิ้งได้เลย โอเค ดูข้อต่อไป เพื่อป้องกันการขาดวิตามินและเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกาย อันนี้ก็เหมือนกัน ข้อที่ 3 ให้อวัยวะของผู้ป่วยทำงานเป็นปกติ และเผาผลาญได้ดี ผลาญเนาะ มาตราตัวสะกดคือแม่กล แต่ว่าพยัญชนะสะกดเป็นยอหญิง ข้อที่ 4 เพื่อคงไว้เพิ่มหรือลดน้ำหนักให้อยู่ในระดับปกติ ข้อที่ 5 จึงควรให้ผู้ป่วยกินอาหารให้เหมาะกับโรคในแต่ละมื้อควรก็เหมือนกันเลย ส่วนโรคก็ มาตราตัวสะกดคือแม่กบ แต่ว่าพยัญชนะสะกดคือคอควาย ดังนั้นข้อที่พยัญชนะสะกดตรงตามมาตราตัวสะกดทุกคำเลยก็คือข้อที่ 4 สรุป มาตราตัวสะกดคือสิ่งที่น้องเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วแม่กดแม่กบต่างๆ แต่พยัญชนะสะกดเนี่ยน้องก็ดูได้จากคำเลย ดูได้โดยตรง โจทย์เขาก็แค่ถามว่ามาตราตัวสะกดกับพยัญชนะสะกดข้อไหนที่ตรงกันทุกคำนั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย แล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอเรียนแป๊บนะคะ